วัสดี ฉันคือคนที่นายตามหาไง คนที่มาสำรวจแบดรูมคนที่สองนะ เอาจริงๆก็คนแรกนั่นแหละ แต่น่าจะมีคนตกเนี่ยมาในแบดรูม ใครที่ได้อ่านโน้ตนี้ ฝากบอกไว้ด้วยนะว่า ถ้านายมาตามหาฉัน นายช่วยเขียนโน้ตทิ้งไว้ เพื่อให้ฉันกลับมาอ่าน ฉันชอบกลับมาแวะเวียน ฉันชอบกลับมาแวะเวียนอะ แล้วก็ขอบคุณที่มาตามหาฉันนะ แล้วใครที่คิดว่าฉันตายไป ใครคิดว่าฉันตายไปแล้วเนี่ย ฉันยังมีชีวิตอยู่ ก็นะ <coughs> ฉันก็คงต้องไปจากที่นี่สักครู่หนึ่งเพื่อสำรวจ เพราะว่าฉันต้องสำรวจกลับไปที่บ้านฉันให้ได้ เพราะฉันยังไม่หลงป่า ฉันยังไม่อยากหลงป่าหรอกนะ ก็ลาก่อนนะทุกคน แต่เอาจริงๆ ฉันก็อยากอธิบายเรื่องพวกปีศาจอยู่หรอกนะ แต่ว่าเวลาของฉันหมดแล้ว ก็มีเรื่องจะพูดแค่นี้แหละ ลาก่อน